เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาตามหาไข่ Sniffer กันนะฮะซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ใน Minecraft เวอร์ชัน1.20 นะฮะแล้วไอ้ไข่ Sniffer มันก็น่าจะอยู่ในพื้นที่แถวๆนี้แหละมั้งมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวมาเริ่มค้นหากันเลยดีกว่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรคลิปนี้ฮะเราจะมาตามหาสิ่งมีชีวิตใหม่ใน Minecraft เวอร์ชัน1.20 ฮะนั่นก็คือตัว Sniffer นั่นเองแล้วไอ้ตัว Sniffer เนี่ยฮะมันหาได้จากไหนก็อาจจะหาได้จากบริเวณใต้ท้องทะเลมั้งหรืออาจจะหาได้ที่แบบบริเวณพีระมิดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะว่าเราจะเจอที่ไหนนะฮะซึ่งเราจะต้องตามหาไอ้ไข่ Sniffer ก่อนนั่นแหละแต่ว่ามันจะเจอที่ไหนอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอเตรียมอาหารสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะซึ่งอาหารของเราเนี่ยฮะพอไหมดูจากสภาพแล้วอาหาร ไม่น่าพอฮะเดี๋ยวขอหาอาหารเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งฮะคือเราต้องออกเดินทางค่อนข้างไกลเข้าใจป่ะฮะเราต้องออกเดินทางตามท้องทะเลแล้วก็แบบโอ้ยอาหารทำไมมันน่าสงสารจังเลยเนี่ย อาหาร ทำไมอาหารเรามีน้อยเหลือเกินฮะเดี๋ยวขอเอามันฝรั่งเนี่ยฮะมาปิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะคือมันไม่รู้จะกินอะไรแล้วว่าดูดิตัวเนี้ยฮะสภาพมันน่าสงสารมากเลยโอ้โหโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะออกตามหาไข่ Sniffer กันใช่ไหมฮะซึ่งการที่เราจะตามหาไข่เนี่ยคือไข่มันอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วการที่เราจะไปมุดดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากดังนั้นฮะนี่เดี๋ยวเราจะมา enchant กันซะหน่อยละกันตอนนี้หมวกกันน็อกของเราเนี่ยฮะ <laughs> หมวกกันน็อกไอหมวก helmet เนี่ยฮะยังไม่มี enchant หายใจใต้น้ำเข้าใจไหมดังนั้นฮะเดี๋ยวเราไปหาตัว enchant หายใจใต้น้ำกันดีกว่านะฮะ ปีกอยู่ไหนปีกอยู่นี่ฮะปึ๊บแล้วก็ ผู้อยู่นี่ เย่โอเคฮะเนี่ยพอเรามีปีกแล้วแบบ ชีวิตดีๆนะฮะก็ต้องขอบคุณปีกอีเลท่ามากๆโอเคเดี๋ยว หน้าเกือบจิ้มดินโอเคฮะเดี๋ยวขอมาเอาสมุด enchant แป๊บหนึ่งนะฮะซึ่งแป๊บหนึ่งนะผมทำเอาไว้แล้วใช่ไหมอันนี้ feather falling ไม่ใช่หายใจใต้โอเคฮะอันนี้หายใจใต้น้ำนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเยี่ยมคือผมจะไม่ได้ว่าอันไหนหายใจใต้น้ำอะไรยังไงอะนะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้คู่กันนะฮะเนี่ยฮะอันนึงทำงานใต้น้ำอันนี้น่าจะหายใจนะฮะแล้วอันนี้ก็น่าจะขุดใต้น้ำเร็วปะ หรืออะไรประมาณนั้นนั่นแหละลืมเข้าใจป่ะเพราะว่านานๆก็แบบenchant สักทีนึงแล้วตอนนี้ฮะเรามีเลเวลทั้งหมด62เลเวลเพราะว่าเนาะครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปจัดการกับมังกรมานะฮะดังนั้นเดี๋ยวขอมาตี anvil แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะโอ้ยพลุเดี๋ยวค่อยทำฟาร์ม monster อีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะตอนนี้ก็ประหยัดพลุกันไปก่อนตอนนี้มีพลุแค่35อันมีแค่35อันจริงๆนะดังนั้นเก็บไว้ดีๆฮะ มาที่ anvil ของเราแป๊บหนึ่งฮะถอดหมวกกันน็อกออกมานะฮะแล้วก็เอาหมวกกันน็อกมาตีแบบนี้ปึ๊บนะฮะแล้วก็แบบนี้นิดนึงโอเคมันจะได้หายใจใต้น้ำได้ยาวนานขึ้นแล้วก็สามารถแบบทุบบล็อกใต้น้ำเร็วด้วยฮะและอะไรอีกฮะคือเนื่องจากว่าเราจะต้องทำงานใต้น้ำถูกต้องป่ะแล้วใต้น้ำเนี่ยมันค่อนข้างมืดฮะดังนั้นฮะมันจะมีทางออกอย่างชาญฉลาดอีกหนึ่งวิธีนะฮะก็ใช้ คือจริงๆแล้วใช้ jack-o'-lantern แป๊บหนึ่งนะฮะใช้อยู่ไหนอะ มันคืออ่ะนี่โอเคฮะเดี๋ยวเราไปทำ jack-o'-lantern เพิ่มเติมเลยแล้วกันก็คือมันเป็นเหมือนแบบแหล่งแสงใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะสว่างไสวแล้ววิธีการทำนั้นง่ายมากๆฮะแล้วก็ถูกแสนถูกก็เดี๋ยวเอากรรไกรมาก่อนอ่ะกรรไกรอยู่ในตัวพอดีคือเราก็มีฟาร์มฟักทองอยู่แล้วนะฮะดังนั้นก็โอ้สบายเหลือเกินฮะเอา shears คลิกขวาที่มันฮะจึ๊บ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 ตื้อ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 โอเคฮะเราก็คลิกขวาลักษณะประมาณแบบนี้จึ๊บจึ๊บให้หมดนะฮะแล้วก็ทุบออกมาได้เลยฮะเย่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  อ่ะฮะนะฮะแล้วก็อย่างนี้เย่แล้วเราก็เอาฟักทองที่แบบปอกเปลือกเรียบร้อยเนี่ยฮะมา craft รวมกันกับ torch แบบนี้ฮะเราก็จะได้ jack-o'-lantern 17 อันเพียงพอแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องทำเรือด้วยนะฮะเพราะว่าเราต้องเดินทางออกทะเลซึ่งเรือของเราแน่นอนสีชมพูโอ้มันช่างหวานแหววอะไรขนาดนี้เนี่ยออกเดินทางท้องทะเลแล้วก็แบบด้วยเรือสีชมพูโอ้โห มันช่างน่ากินซะเหลือเกินนะฮะโอเคเดี๋ยวเอา shears เก็บแป๊บนึงนะฮะแล้วก็เอาอาหารออกมาจึ๊บนะฮะน่าจะเพียงพอแล้วล่ะไปออกไปเดินทางกันเลยฮะซึ่งมันมืดแล้วใช่ไหมเอาเตียงไปด้วยฮะซึ่งเราจะ craft เตียงใหม่ดีไหมแป๊บนึงนะฮะ เราจะ craft เตียงใหม่เหรอ ต้องมานั่ง craft เตียงด้วยเหรอไม่ต้อง <laughs> ยืมเตียงไปก่อนแล้วกัน ว่าแต่ว่าเราก็มีขนแกะพอ craft เตียงใหม่ก็ได้นะ craft เตียงใหม่อ่ะโอเคฮะอ่ะทำเตียงใหม่แล้วนะไม่ต้องเคืองใจโอเคป่ะอ่ะทำเตียงนะฮะซึ่งเราก็จะทำเตียงลักษณะแบบนี้ฟืบโอเค แล้วการเดินทางอันนี้ของเราเนี่ยฮะมันก็เป็นสีชมพูหมดเลยใช่ไหมดังนั้นไปทำเตียงสีชมพูเลยแล้วกันฮะโอ้มันจะฟุ้งฟิ้งไปไหนเนี่ย ทำเตียงสีชมพูเลยนะฮะมาถึงขนาดนี้แล้วไม้ก็สีชมพูบ้านก็สีชมพูเรือก็สีชมพูไปสีชมพูอ่ะมาถึงขนาดนี้แล้วไปให้สุดเลยเดี๋ยวขอหาดอกไม้สีแดงแป๊บหนึ่งนะฮะดอกไม้สีแดงถ้าดอกไม้สีแดงไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะเราใช้บีทรูทแทนได้แบบนี้จึ๊บโอเคแล้วก็ปลูกคืน นะฮะแล้วก็เอาบีทรูทมาแบบนี้ปุ๊บได้เป็นสีแดงเอาสีแดงรวมกับสีขาวได้เป็นสีชมพูสีชมพูรวมกับเตียงปุ๊บได้เตียงสีชมพู <laughs> โอ้เป็นบ้าไปแล้วโอเคออกเดินทางกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งตอนนี้คือผมขี้เกียจใช้พลุแล้วผมก็พยายามที่จะประหยัดพลุทุกวิถีทางเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่บนภูเขาดังนั้นเราก็จะค่อยๆล่อนลงไปแบบ งกอ่ะเข้าใจไหมคือแบบไม่อยากใช้พลุอะไรอย่างนี้ไงอันเนี้ยฮะค่อยๆล่อนลงเขาไปฮะลงไปฮะ ประตู Nether มีไม่ยอมใช้นะอย่างที่บอกคือขี้เกียจเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอะไรอย่างนี้ไงฮะมันเสียเวลานี่เห็นป่ะแป๊บเดียวถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วโอเคสิ่งที่เราจะต้องทำนะฮะนั่นก็คือเราจะต้องมุดไป โอเคครับเราลืมของสำคัญไปอีกหนึ่งอย่างนะฮะเรากำลังจะออกเดินทางเรียบร้อยปุ๊บลืมของสำคัญเฉยเลยฮะตอนแรกเราบอกว่าเราจะออกไปหาไข่ sniffer ใช่ไหมฮะซึ่งไอ้เจ้าไข่ sniffer เนี่ยฮะมันเป็นคุณโอ้มืดมากมันเป็นสมบัติที่ว่าแบบอยู่ตามซากปรักหักพังอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีพู่กันด้วยเนื่องจากว่าขี้เกียจใช้พู่นะฮะอ่ะได้ฮะเข้าประตู Nether แป๊บหนึ่งฮะดีดนิ้วดีดนิ้ว ซึ่งสิ่งที่เราต้องการฮะนั่นก็คือ item อันนี้ฮะ item brush นะฮะซึ่งเราก็เคย craft กันไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ววิธีการทำก็คือใช้ขนไก่แล้วก็ อะไรนะ copper ทองแดงแล้วก็ stick อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปขุดสูตร craft กันดูแล้วกันฮะไปมันมืดแล้วว่ายังไม่ทันจะทำอะไรเลยฮะนอนได้ไหมฮะอ่ะนอนนอน โอเคได้เวลาออกเดินทางกันเรียบร้อยฮะเราจะต้องเดินทางยังไงฮะเราจะต้องเดินทางแล้วก็มองดูว่ามันมีซากปรักหักพังอะไรใต้น้ำบ้างนะฮะถ้ามันมองยากก็ปิด shader กันก็ได้อะปิด shader พอปิด shader ปุ๊บมันก็อาจจะมองง่ายนิดนึงซึ่งซากปรักหักพังแรกอันนั้นเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยแล้วกันโอเคป่ะฮะมันน่าจะมีของดีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวไปดูคือครั้งที่แล้วที่เราไปบุกพื้นที่ตรงนั้นนะฮะคือเราไม่มีอุปกรณ์ enchant ที่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้อย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ฮะเรามีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปมุดกันดูมันจะมีหรือเปล่านะทราย gravel ที่ต้องสงสัย suspicious โอ้โหพูดยากมากเลยฮะ gravel sus แล้วกันนะฮะ gravel sus นะฮะออกเสียงดีๆนะฮะไม่ใช่ gravel <laughs> gravel sus โอเคป่ะฮะแบบsuspicious อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องสงสัยอะไรเงี้ยอย่าไป gravel <laughs> มันจะกลายเป็นคำหยาบคายไม่เอานะฮะไม่ดีใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะดีแล้วฮะก็ดูคลิป Minecraft กันไปเพลินๆแล้วกันนะฮะ gravel animal อะฮะอย่าไปพูดแบบนั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่ดีโอเคฮะเดี๋ยวขอดูก่อน มันจะ หายากแป๊บนึงนะฮะมันไม่ใช่อัน นั่นแหละที่เพิ่งทุบไปเมื่อกี้ใช่เลยโอ้ยได้ยินเสียงบางคนบอกเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฮะพอทุบ gravel มันมีเสียงเพ้งอยู่ซึ่งอันนั้นแหละฮะมันคือสมบัติของเราไม่นะแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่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 มีสมบัติสมบัติสมบัติเฮ้ยโอเคได้สมบัติมาเป็น emerald น้ำตาผมจะไหล โอเคคือเราก็ต้องค่อยๆแบบ ต้องใช้มือทุบเอาเหรอมันมีวิธีดูสมบัติแบบง่ายกว่านี้ไหมอะ คือมันดูยากมากเลยนะ ขอเงียบๆแป๊บหนึ่งผมว่าผมต้องเปิดเสียงบล็อกอะแป๊บหนึ่งนะฮะเปิดเสียงบล็อกแล้วก็อย่างงี้เฮ้ยมันต้องฟังเสียงจริงๆนะ อ่ะอย่างเงี้ยคือ gravel ปกติ อ่ะอย่างเงี้ยปกติ อ่ะ ไอ้นี่คือ gravel ไม่ปกติเห็นป่ะ อันเนี้ยปกติอันเนี้ยไม่ปกติ แล้วหน้าตามันคล้ายกันมากเลยเห็นป่ะฮะแป๊บหนึ่งนะขอหายใจก่อน <gasps> อ่ะเห็นป่ะฮะหน้าตาคล้ายกันมากเดี๋ยวลองดูนะ เฮ้ยได้อะไรได้อะไรได้ wheat ได้ข้าวมากำหนึ่งน้ำตาจะไหลอีกแล้ว นั่นแหละฮะก็ต้องค่อยๆใช้มือทุบอย่างระมัดระวัง เอามือจิ้มเอาแล้วเมื่อกี้ฮะเสียดายอ่ะทุบ gravel ผิดไปตั้ง2ครั้งแน่อ่ะไม่เป็นไรฮะผิดเป็นครูดูเบื้องต้นตรงนี้ไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเลยแล้วกันเดี๋ยวไปหาสถานที่ต่อไปกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะตรงนี้มีอีกหนึ่งสถานที่ฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างวึบแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เอา jack-o'-lantern มาด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะค่อนข้างมืดมากๆบริเวณด้านล่างตรงนี้โอเคเราจะ แป๊บหนึ่งนะมีเพื่อนเปล่ามีเพื่อนเปล่า สำรวจก่อนว่ามีเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคตรงนี้ดูแล้วน่าจะปลอดภัยมั้งนะฮะแล้วเราก็แปะประตูนิดนึงเพื่อใช้ในการหายใจ <laughs> เป็นเทคนิคคนเล่น Minecraft อันชั่วร้ายมาก มาดูกันฮะว่ามี gravel ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ไม่มี กำลังฟังเสียงอยู่ แถวนี้ไม่มี gravel พิเศษเลยแฮะโอเคบางสถานที่อาจจะไม่มีนะฮะก็โอเคฮะตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยแล้วกันปึ๊บอ๋อเสียใจที่นี่ไม่มี โอเคฮะเราเจอสถานที่อีกหนึ่งสถานที่เรียบร้อยฮะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยฮะเราก็ได้มาเอาสมบัติตรงนี้ไปแล้วใช่ป่ะเราเอาสมบัติตรงนี้ไปแล้วอ่ะฮะแต่ว่าเราจะมาสำรวจ gravel กันฮะ แป๊บนึงนะฮะมีเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนมาเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนอะ เอ๊ะ อันนี้ไงเพื่อนอ๋อ เออ โอเคนั่นแหละฮะมาสำรวจ gravel กันดีกว่ายังไม่หมดอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ คือเราอยู่ใต้ท้องทะเลมันก็จะน่ารำคาญลักษณะคล้ายแบบนี้แหละฮะมันจะมีเพื่อนออกมาเรื่อยๆนะฮะโอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคฮะเดี๋ยวขอไปหาอากาศแป๊บนึง เฮ้ยหอก trident อยู่ไหนแป๊บนึงนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นตัวคุยจ้าโอเคเดี๋ยว ขอคั่นรายการแป๊บนึงฮะขอคั่นรายการเพื่อนำท่านเข้าสู่เครื่องเล็ดเจ้าตูบจอมขี้ขลาดลูกหมาที่ถูกทอดทิ้งซึ่งมาเรียวไปพบเข้าเธออยู่ในเมืองโนแวร์และสามีของเธอชื่ออูทีดแบด ขอ trident ขอ trident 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 ไม่ได้ อ๋อ trident มันคือหอกอะเข้าใจป่ะฮะซึ่งเอาจริงนะฮะตั้งแต่เล่น Minecraft มาผมก็ไม่เคยคิดจะใช้ trident เลยไม่รู้จะใช้ไปทำไมเฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะมัน เยอะเกินไปจนน่ารำคาญแล้วฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ย มันออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละผมขึ้นบกก่อนขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกคือมันมืดแล้วไงพอมันมืดปุ๊บมันก็แบบ monster เยอะนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคฮะเรานอนตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ยนี่ไง ใช่ไหมใช่โอเคฮะแป๊บนึงนะฮะลองดูมันยากจริงๆเนี่ยจึ๊ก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 ได้ข้าวมาโอ้น้ำตาจะไหลทุบไปเลย <laughs> เจอตรงนั้นอีกหนึ่งอันนะฮะลองปัดดูซิได้อะไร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 ฟึบได้ข้าว โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะอ่ะลองมาสถานที่ต่อไปตรงนี้ดูสิ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าสวัสดีฮะโอเคฮะเดี๋ยวขอแปะประตู ตรงนี้เอ๊ะมันไม่มีวิธีที่ฉลาดกว่านี้แล้วใช่ไหมเนี่ยแบบต้องมานั่งจิ้มจิ้มต้องมานั่งลองฟังเสียงดูอ่ะอ๋อ ให้ตายเถอะฮะมันไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆใช่ไหมฮะเอ๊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 ะอันนี้น่าจะเป็น Update ใหม่ปะหรือยังไงแป๊บนึงนะฮะมันเคยมีเทราโคต้าใต้น้ำอย่างนี้ด้วยเหรอ ฟังเสียงก่อน ไม่มี โอเคอะลองขุดดูลองขุดดู แวกแวก ต้องผิดหวังนะฮะผมว่านะการตามหาไข่ sniffer เนี่ยฮะการหาใต้น้ำมันเป็นอะไรที่ทรมานนะ เนี่ยต้องมานั่งจิ้มดูว่าอันไหนใช่ไม่ใช่ โอ้โห มีสมบัติใต้น้ำอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้อยากจะสารภาพว่ามือลั่นไปแล้วรอบหนึ่ง มันดูยากอ่ะ มือลั่นทุบผิดไปแล้วอันหนึ่งเสียใจ <laughs> ขออนุญาตคั่นรายการระหว่างตามหาไข่ sniffer นะฮะมาขุดหาสมบัติตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเนื่องจากว่าแบบยังไม่เจอสักทีอ่ะสงสัยเราต้องพึ่งพาไอ้นั่นละมั้งต้องพึ่งพาทะเลทราย มาขุดหาไข่ sniffer ในพื้นที่ทะเลแบบนี้เร็วร้ายโอเคแถวแถวนี้ละมั้งลองขุดดูฮะ มันต้องอยู่โอเคครับเจอสมบัติเรียบร้อยครับเพื่อนครับเนี่ยพอมีที่ขุดดีๆมันก็แบบแป๊บเดียวอะใช่ป่ะฮะแล้วก็ Heart of the Sea ได้อาหารมานิดนึง ซึ่งโชคดีนะฮะที่เราเอา shulker มาด้วยก็มีประโยชน์นะโอเคเราเอาของขยะใส่เข้าไปฝากแป๊บนึงนะฮะอ่าฮะฝากไปก่อนใช่เฮ้ยพื้นที่แถวนี้ชายหาดมันดูสวยงามมากเลยดูดิเห็นป่ะฮะนี่คือชายหาดแล้วก็มีสเกลอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> นั่นแหละชายหาดมันสวยงามมากเลยเห็นป่ะเนี่ยอ๋อดูดีดูดีนะฮะแต่ก็นั่นแหละเรายังหาไข่ sniffer ไม่เจอเลยอ๋อโอเคเรามาเจอสถานที่เพิ่มเติมแล้วนะฮะมาดูกันซิว่ามีหรือเปล่านะฮะไหนลองจิ้มดู ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตึ๊ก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 เฮ้ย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  โอเคฮะเราก็ได้เหมือนเครื่องปั้นดินเผาอ่ะ ก็ยังดี <laughs> มีตรงไหนอีกอ่ะลองปัดปัดดูนะฮะคือเราก็ปัดปัดมั่วๆไปไหนมีตรงไหนอีกปัดปัดปัดโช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 ไม่มีเฮ้ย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 โอเคตรงนี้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 ตึ๊ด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 โอเคฮะได้ emerald เฮ้ยนี่สองก้อนตรงนี้แต่ขอหายใจแป๊บนึงนะฮะเจออีกสองก้อนฮะโอ้โหมันดูยากเหลือเกินนะเนี่ยเห็นป่ะเห็นความแตกต่างไหมไม่เห็นเลยไอ โอเคฮะนี่จึ๊บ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 ได้อะไรได้อะไรได้อะไรได้ อ่ะได้ขวานมาอันนึง อ่ะโอเคโอเคแล้วนี่ได้อะไรฮะ ได้ ได้ทองมาก้อน ได้อะไรอะ ได้เศษทองมาน้ำตาจะไหลอ่ะตรงนี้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  ได้ขวานอีกแล้ว ทำไมขวานเยอะจังอ่ะโอเคฮะได้ขวานก็ได้ได้อะไรฮะได้เศษ ทอง ได้อะไรอีกได้อะไรอีก ได้อะไรอ่ะ ฮะ ได้อะไรได้อะไรไม่รู้เหมือนกันขอหายใจแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะขอหายใจแป๊บนึงจุ๊บจุ๊บโอ้โหเท่มาก <laughs> ท่าดำน้ำเท่สุดๆไปเลยโอเคฮะได้อะไรได้เศษทอง โอเคตามหาสถานที่ต่อไปเลยแล้วกันฮะที่นี่เกลือนะฮะได้แต่ขยะโอ้เยี่ยมเจอเรืออับปางอีกแล้วไหนมาดูกันสิฮะว่าแถวนี้มีของอะไรให้เราบ้างหวัดดีฮะเต้เอ๋จึ๊บ ค้างไปแล้วนะฮะเกมเรา แมป ค้างไปแล้วอ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ครับค้างไปแล้วด้วยความสงสัยเรานอนใต้น้ำได้ไหมแบบเนี้ยกึ๊บแล้วก็นอนได้ไหม <laughs> โอ้นอนได้ด้วย เกม Minecraft นี่สุดยอดจริงๆฮะโอเค แหมมาอีกหนึ่งสถานที่ฮะผมว่าชาตินี้เราคงไม่เจอแน่เลยฮะแล้วตอนเนี้ยฮะผมก็รู้เทคนิคการหาแล้วเหมือนกันวิธีการหาคือขุดหินพวกเนี้ยออกไปให้หมดก่อนโอเคป่ะฮะนี่ขุดหินพวกนี้ไปให้หมดเลยฟึบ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 ให้โล่งๆลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเอาพู่กันเนี่ยฮะคลิกขวา ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองอ่ะไม่ต้องมานั่งจิ้มจิ้มจิ้มฟังเสียงอะฮะลองอันโอเคฮะ ได้ แต่เครื่องปั้นดินเผานะฮะ โอเค เนี่ยฮะเราก็ปัดปัดไปให้ครบทุกบล็อกเลย โอเค เจออีกแล้ว เครื่องปั้นดินเผา น้ำตาจะไหลอ่ะนี่ก็อีกอ่ะ อยากได้ไข่อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่เห็นได้เลยเลยอยากได้ไข่สนิปอ่ะไข่ โอเคได้ทองนะฮะได้อะไรฮะได้ขวาน เยอะมากเลยโอเคฮะได้อะไรอีกฮะได้ฮึได้วีด ได้โฮ แล้วก็ได้เศษทอง แล้วก็ได้ emerald โอเค แล้วก็อีกหนึ่งสถานที่นะฮะได้เครื่องปั้นดินเผา อ๋อ แล้วก็ได้เศษทอง มาอีกจุดนะฮะซึ่งมันจุดที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหกว่าเราจะเจอนะอ่ะปุ๊บแป๊บหนึงนะฮะตึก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 ได้อะไรฮะได้ wheat เนี่ยดูดิได้แต่ wheat อะไรก็ไม่รู้อ๋อ เพื่อนก็มาทักทายสวัสดีฮะขอไข่หน่อยเธอไม่รู้ไข่มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนอะรู้ฮะว่ามันอยู่ในพื้นที่น้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่รู้จะไปหาน้ำเย็นจากไหนอีกนะเอาจริง อ่ะโอ้โหเฮ้ย emerald หนักกว่า emerald อีกมันคือถ่าน แล้วเราก็ได้เครื่องปั้นดินเผาอีกแล้วนะฮะแล้วก็เศษทองแล้วก็เครื่องปั้นดินเผา แต่เครื่องปั้นดินเผาไม่เข้าใจเลยเนี่ยโอ้ตายตายตายระหว่างทางฮะนี่คือต้น sugar cane ที่น่าเหงาที่สุดใน3โลกนะฮะก็คือทั้งเกาะเนี่ยฮะมีแค่บล็อกบล็อกเดียวแล้วเป็น sugar cane ที่สูงกี่บล็อกฮะ1 2 3 4 sugar cane สูง4บล็อก โอ้โหมันช่างโชคดีเหลือเกินฮะมีพื้นดินเป็นของตัวเองตั้งบล็อกหนึ่งและสารภาพบาปอีกหนึ่งอย่างฮะดูนี่ฮะ Sniffer Egg หรือไข่ที่เรากำลังจะตามหาอยู่ใช่ไหมฮะสามารถหาได้ที่ไหนบ้างก็คือหาได้จาก suspicious sand ก็คือทรายไม่ใช่ gravel นะฮะแล้วก็เขตทะเลอุ่นเท่านั้น แล้วเราก็อยู่ในเขตทะเลเย็นเข้าใจปะมันต้องหาที่ทรายและเขตทะเลอุ่น โอเค แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฮะคือโอเคเราเข้าใกล้ความจริงแล้วฮะเพราะตัวนี้เนี่ยฮะเราเจอเต่าซึ่งเต่าเนี่ยมันจะเกิดในทะเลอุ่นเข้าใจป่ะฮะดังนั้นมันก็ควรที่จะ น่าจะใกล้ความจริงแล้วล่ะมั้งและตอนนี้ฮะเราก็มาอยู่ที่เขตทะเลอุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะรู้ได้ไงว่าเขตทะเลอุ่นก็บริเวณด้านล่างของมหาสมุทรเนี่ยฮะมันเป็นทรายเห็นป่ะฮะเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นทรายมันคือทะเลอุ่นอู้ตบมือ แล้วเราก็นั่งขุด gravel ตั้งนาน และเพิ่มเติมฮะตอนนี้ฮะเราเจอป่า jungle ที่มี มันเรียกว่าแมวอะไรนะ ต้นไผ่โอเคฮะซึ่งเราก็ได้ต้นไผ่มาด้วยฮะถือว่าเป็นของที่ดีดังนั้นเราจะเก็บไผ่กลับบ้านไปด้วยเลยเย้ของดีของดีของดีโอเคขอหา cocoa bean แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้วเราต้องการ cocoa โอ้โหป่าใหญ่ใช้ได้นะเนี่ยและธรรมชาติมันก็กำลังทำลายตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะธรรมชาติก็อย่างนี้แหละมันไม่มี cocoa bean จริงเหรอ เหรอ โอ้อย่างน้อยก็มีแตงโมอ่ะโอเค ก็ดีฮะแต่เรายังแบบอยากได้ cocoa bean ไง อู้มี lush cave แถวๆนี้แน่ๆนะฮะอ่ะค่อยว่ากันฮะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญฮะตอนนี้คือ cocoa bean เป็นไปได้ไงป่า jungle ไม่มี cocoa bean อุ้ยหมีแพนด้าอ๋อนอนน่าจะเป็นหมีแพนด้าขี้อายแน่เลยนอน <laughs> นอนขอดูหน้าหมีแป๊บนึงนะฮะหมีนอนหน้าตา อ๋อน้องขี้อายน้องขี้อายเฮ้ยจริงจังไม่มี cocoa bean เลยเหรออุตส่าห์มาถึงป่า jungle แต่ไม่มี cocoa bean เป็นไปได้ยังไงฮะ มันก็เป็นไปแล้วเนี่ยไม่มี cocoa bean จริงจังเฮ้ย <laughs> เจอแล้ว cocoa bean มันจะหายากเย็นอะไรขนาดนี้คือต้นไม้ใหญ่ๆไม่มี cocoa bean แต่ cocoa bean พบได้ตาม ต้นไม้เล็กๆโอเคฮะถือว่าเป็น logic ที่ก็ เกือบจะดีฮะโอเคอ่ะเก็บไม้กลับบ้านเลยแล้วกันเฮ้อแปลกคน cocoa bean มีแต่ต้นเล็กๆต้นใหญ่ๆไม่มีเฮ้อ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  what the mail Update ฮะตอนนี้ฮะเราเจอทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ว Update เพิ่มเติมคือเราเจอพีระมิดเรียบร้อย นะฮะซึ่งเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าฮะแล้วมาดูกันซิว่าเราจะเจอห้องที่เราต้องการหรือเปล่าไม่ใช่ห้องตรงนี้แน่นอนฮะเดี๋ยวขอไปเคลียร์ไอ้เจ้าติ่งตรงนี้แป๊บนึงนะฮะลงไปแบบผู้ดีนิดนึงฮะ เราจะลงไปไหม ลงแค่นี้แหละฮะพอละปลอดภัยในนี้มีของไหมจริงๆมันก็ มีของอะนะแต่ว่า นั่นไม่ใช่สิ่งเราต้องการภายในคลิปนี้ฮะเรากลับขึ้นไปก่อนเราไม่ต้องการภายในคลิปนี้ฮะไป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 อย่าพึ่ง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 มาหาสิ่งที่เราต้องการก่อนฮะซึ่งเอาจริงถ้าเกิดสมมุติเราโชคดีมันน่าจะอยู่ในห้องนี้ละมั้งเดี๋ยวขอลองหาแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่คือสิ่งที่เรากำลังตามหาเห็นป่ะฮะพื้น เห็นป่ะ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 มันมีทรายและนี่เห็นป่ะ ไม่ใช่ทรายธรรมดา นั่นแหละ เจอ emerald อ่ะมันก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีนะฮะโอเค แล้วก็ค่อยๆ กันนิดนึงนะฮะค่อยๆยุบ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 ซึ่งภายในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยฮะมันจะมีทรายที่ค่อนข้างเยอะมากๆโอเคป่ะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราโชคดีเนี่ยฮะเราก็อาจจะเจอนี่ฮะ suspicious sand โอเคซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งเราต้องการอีกเหมือนกัน ลองดูซิว่าคลิปนี้จะเจอป่ะเราก็ต้องค่อยๆขุดทีละชั้นแบบนี้โอเคป่ะฮะค่อยๆขุดทีละชั้นตรงนี้ไม่มีขุดขุดขุดค่อยๆขุดทีละชั้นเจออีกแล้วนะฮะโอเคฮะทรายที่ต้องสงสัยฮึบฮึบโอ้โห <laughs> โอ้โหมันจะระเบิดใส่เราไหมเนี่ยไหนมีอีกไหมทรายที่ต้องสงสัยดูแล้วไม่น่ามีสำหรับชั้นนี้เราก็ขุดไปขุดขุดขุดเจอทรายที่ต้องสงสัยอีก2ก้อนตรงนี้ค่อยๆขุดไปฮะ emerald แล้วก็ TNT แหมมันน่าตื่นเต้นซะเหลือเกินโอเคเราเจอทรายที่ต้องสงสัยอีกแล้วนะฮะเกือบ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 ขออ้อเพชร อ่ะแล้วก็ทรายที่ต้องสงสัยตอนนี้พู่กันผมไอแปรงปัดเนี่ยจะพังอยู่แล้วโอ้ไม่นะอย่าเพิ่งพังสิขอเจอไข่ก่อนรู้สึกจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วละมั้งอ๋อน่าเศร้าจังในนี้มีอะไรไหมฮะไม่มีแล้วฮะหมดแล้ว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 จริงๆหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหรือเปล่าหมดแล้ว หมดจริงหรือเปล่าอ่ะไม่รู้อะฮะมันหมดแล้วล่ะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยฮะบริเวณด้านล่างตัวนี้มันก็เป็น sandstone อยู่แล้วถูกต้องปะล่ะในพวกทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วอ่ะ งอแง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 อู้ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคยังไม่หมดฮะยังไม่หมดไหนดูสิจึ๊บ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 หมดยังหมดยัง ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้มันเป็นแค่ทางขึ้นลงเฉยๆใช่โอเคฮะตรงนี้ไม่มีหมดเรียบร้อยฮะเรายังไม่เจอไข่นะฮะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากได้แต่ขยะเต็มตัว ซึ่งเราก็เกือบจะเจอไข่แล้วล่ะนะฮะเพราะตอนนี้เราเจอเขตทะเลอุ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็เจอพีระมิดเรียบร้อยแล้วแต่แบบแหมมันยังไม่เจอเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่างน้อยพอเราเจอเขตทะเลอุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่จะเจอไข่บ้างแหละแล้วดูฮะคลิปนี้เราเดินกันมาไกลขนาดไหนฮะดูพิกัดเท่าไหร่พิกัด x 2,500 พิกัด z เท่าไหร่ฮะ 3,100 โอ้ไกลมากข่าวดีฮะเราเจอพีระมิดเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะตรงนู้นนะฮะและข่าวร้ายก็คือพีระมิดของเราอยู่ถัดจากป้อมโจรโอ้โหสรุปแล้วมันคือข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้เหมือนกันซึ่งถามว่าเราจะเข้าไปในพีระมิดนั้นได้ไหมมันก็เข้าไปได้นั่นแหละฮะแต่น่าจะลำบากกับชีวิตนิดนึงเพราะอย่างที่บอกฮะมันมีโจร spawn แต่เอ๋ <laughs> ไอ้เจ้าหน้าบูดเห็นป่ะเขาเฝ้าพีระมิดของเราอย่างหนาแน่นเลยดังนั้นพีระมิดอันนี้น่าจะมีไข่นะฮะเพราะว่ามัน ไม่ถึงไข่ sniffer อะไรอย่างงี้พูดสั้นไปหน่อยขอโทษนั่นแหละฮะในพีระมิดนี้อาจจะมีของดีก็เป็นไปได้ใครจะไปรู้นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะใช่ฮะเรากล่าวปิดคลิปแบบนี้เลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราก็จะมาค้นหาไข่ sniffer กันต่อนะฮะคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย